สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเมื่อวานนี้นะครับก็ราคาของเรานะฮะก็ยังคงวิ่งเยอะอยู่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะราคาทองคำที่ปรับตัวลงทำนิวโลอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน ยู เอส ดอลลาร์ก็มีการปรับตัวทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับหลักๆแล้วเนี่ยนะฮะสาเหตุมาจากการเปิดเผยรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งล่าสุดนะครับที่ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแต่ครั้งนี้นะฮะรายงานในไส้ในระบุเอาไว้นะครับว่าคณะกรรมการเฟดเองเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเกิดความกังวลแล้วนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงจนเกินไปนะครับจนทำให้ตัวเลขภาคตลาดแรงงานเนี่ยมันตึงตัวนะครับรวมถึงตัวเลข จี ดี พี ต่างๆเนี่ยมันปรับตัวลดน้อยลงนะครับส่วนตัวเลข ซี พี ไอ นะครับยังถือว่าอยู่ในระดับสูงอยู่ถ้าเกิดว่าเทียบกับเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับนักลงทุนก็เลยมองว่ามีโอกาสที่เฟดเองเนี่ยจะยังคงใช้โอกาสนี้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนะครับอาจจะเป็นเดือนพฤศจิกายนอย่างไรก็ตามนะครับเรายังคงต้องติดตามมันอยู่นะสำหรับประเด็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับยังคงทิ้งไม่ได้นะเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับล่าสุดอย่างที่บอกไปมันเพิ่มขึ้นนะครับทั้ง พี พี ไอ แล้วก็ตัว ซี พี ไอ เลยนะครับแปลว่าเฟดยังคงมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอยู่นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าปรับขึ้นแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะยังคงสามารถปรับตัวแข็งค่าได้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะในช่วงเวลาตีหนึ่งบ้านเรานะครับส่วนในวันนี้นะครับสิ่งที่ต้องติดตามกันนะครับก็จะมีการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับที่คาดว่าจะส่งผลต่อตลาดในช่วงค่ำบ้านเรานะครับก็จะมีตัวจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับซึ่งวันนี้คาดการณ์ว่าจะลดลงนะครับก็คือคนตกงานน้อยลงซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยสามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดัชนีภาคการผลิตจากธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียนะครับคาดการณ์ออกมาก็ดีขึ้นเช่นกันนะครับแปลว่าถ้าค่ำนี้นะครับทั้งสองตัวออกมาตามคาดการณ์นะครับมีโอกาสที่ ยู เอส ดอลลาร์จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะครับส่วนราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะทำอีกหนึ่งโลนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างผันผวนนะระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะฮะเราข้ามฟากไปทาง ฝั่งจีนกันบ้างนะครับก็มีรายงานเข้ามานะว่าตอนนี้เศรษฐกิจจีนนะครับก็ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับแล้วก็บริษัทใหญ่ๆนะครับรวมถึงธนาคารต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่ผิดนัดชำระหนี้กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ตัว ฟิช เองนะครับซึ่งเป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยก็เริ่มแล้วที่จะเพ่งเล็งในการปรับลดความน่าเชื่อถือของบริษัทต่างๆในจีนนะครับโดยเฉพาะด้านการธนาคารแล้วก็ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ราคาน้ำมันนะครับปรับตัวค่อนข้างลดลงในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าจีนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีการนำเข้าน้ำมันระดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็มีผลต่อความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจจีนไม่ดีแบบนี้นะครับราคาน้ำมันมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่ ราคา ยู เอส Index หรือว่าดัชนี ยู เอส ดอลลาร์กันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยต้องบอกว่ากำลังทดสอบแนวต้านสำคัญอยู่นะครับที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถยืนเหนือกรอบนี้ไปได้นะครับนะกรอบนี้ไปได้ หนึ่งร้อยสามจุดห้า เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในวันนี้นะครับตัวเลขออกมาไม่ดีนะครับ ก็คือส่งผลด้านลบต่อ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจุดนี้นะครับมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวร่วงลงได้นะครับ ทีนี้มาถึงราคาทองคำกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ได้มีการทำ new low ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ได้มีการขยับปรับตัวกลับขึ้นมาเช้านี้นะครับ แน่นอนนะฮะว่าแนวโน้มหลักยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ลงมาหลายวันแล้วนะครับ ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย แนะนำให้นักลงทุนระมัดระวังการดีดกลับด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณ oversold เริ่มมาแล้วนะครับสำหรับราคาทองคำนะ แนวรับสำคัญผมยังคงให้ไว้ที่ low low เดิมที่เขาสร้างไว้เมื่อคืนนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าห้า นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญนะ ถ้าเกิดว่าราคาทองคำมีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะครับ เป็นตัวเลขจิตวิทยาด้วยนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาทองคำจะปรับตัวเป็นขาขึ้นในระยะสั้นๆนะครับ คือเลิกและเลิก sell แล้วนะครับ มีโอกาสทำกำไรฝั่ง buy แล้วเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้รอยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ก่อนนะครับ แล้วค่อยมองหาจังหวะในการทำกำไรฝั่ง buy จะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เราข้ามมาที่ราคาน้ำมันกันบ้างนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยก็ได้ปรับตัวหลุด trend line ขนาดย่อยลงมาแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงต่อด้วยนะครับ จากเศรษฐกิจจีนที่ยังคงไม่สู้ดีนักอยู่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับแนวต้านสำคัญที่คาดว่าน่าจะหาจังหวะทำกำไรในฝั่งขาลงได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดสองห้าศูนย์ นะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ก็ส่วนเป้าหมายของราคานะครับ หรือว่าจุดทดสอบที่อาจจะลงมาได้นะครับ แนวรับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสามห้า นั่นเองครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวที่จะส่งผลต่อตลาดเนี่ยคาดว่าน่าจะมาช่วงค่ำนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะช่วงบ่ายช่วงตลาดลอนดอนนะครับ ก็อย่าลืมบริหารความเสี่ยงกันด้วยนะครับ จนถึงช่วงค่ำเลย ยังไงวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ